สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่กับผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยหลังจากที่เราต้อง ไปตรวจผลโควิดกันก็ปลอดภัยกันทั้งคู่ก็
และกักตัว 14 วัน
มาเจอกันหายไป2สัปดาห์กลับมาเจอกันก็ให้กำลังใจ กับทุกๆคนที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่ ไม่ควรจะเกิดในประเทศของเรา ไม่ควรจะเกิดคือโรคระบาดน่ะ มันเกิดได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามีวิธีการจัดการ ที่ดีกว่านี้เพราะว่าเราเป็นประเทศที่มีทรัพยากร เราจะไม่มาถึงจุดที่เราเห็นอยู่จุดที่คนเสียชีวิตในบ้าน จุดที่คน ทั้งบ้านติด
หรือว่าจะไปรอตรวจก็ยังไม่ได้ตรวจเลยด้วยซ้ำ
ใช่ไม่เคยคิดว่าเราจะมีแบบนี้นะ
จริงพี่นาคือปีที่แล้วจำได้ว่าทำข่าวเนอะเราก็เห็นแบบนี้ในบราซิลในประเทศอื่น
ใช่
ใครจะคิดว่าปีนี้ทุกอย่างที่เราเห็นอะมันจะมาเกิดที่เนี่ย
ถูกต้อง ทั้งที่มันเป็น หายนะที่ บางส่วน ถ้าได้รับการจัดการที่ดีมันจะ ดีกว่านี้ ดีกว่านี้
เป็นที่น่าสังเกตว่า หลายประเทศในอาเซียนตอนนี้เหมือนกันหมดเลยนะพี่นา
ใช่ก็เวลาโรคระบาดมันเกิดในสังคมที่ ตรวจสอบไม่ได้ ในสังคมที่มี เรียกว่าความผิดปกติ มันก็จะ ทำให้เราเห็นปัญหาทุกอย่าง ที่มันซ่อนอยู่ใต้พรมนะแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องโควิดเพราะว่ามันพูดแล้วคงพูดไม่ออกกันเนาะวันนี้เรามาคุยเรื่องของอีกซีกโลกหนึ่ง แล้วก็เป็น เรื่องราวใหญ่โตคือช่วงนี้เวลาเปิดข่าวทางฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งสหรัฐยุโรปเนี่ยบางทีเขาจะไม่มีข่าวโควิดเท่าไหร่แล้วนะจะเป็นข่าวอื่นแล้วมันแสดงให้เห็นว่า
ใช่
ไอ้เรื่องที่มัน matter เรื่องที่มันเป็นเรื่องเด่นเรื่องสำคัญของเขา มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ถ้าเราใช้คำว่าเขา move on ได้ไหม
move on เพราะเขา move on ได้ <laughs> เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของการสังหารประธานาธิบดีเฮติ
เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
วันพุธที่ผ่านมาก็คือวันที่ 7 กรกฎาคม
7 กรกฎาคม
ตกลงเหตุสังหารมันเกิดขึ้นได้ไงคือท่านประธานาธิบดีอยู่ในบ้านตัวเองด้วยซ้ำไป
คือมันเกิดขึ้นตอนที่แกกับภรรยาเนี่ยกลับมาบ้านตอนตีหนึ่งของวันที่7 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็มีกลุ่มมือปืนเนี่ย มากันเป็นขบวนรถเลยเข้ามาในบ้านแล้วก็ลงมากราดยิงท่านประธานาธิบดี
แล้ว Security หายไปไหนหมด
นั่นน่ะสิพี่นาเนี่ยคือสิ่งที่เขาสงสัย
คือมัน มีอะไรแปลกๆเยอะมากใช่ไหม
เยอะหนึ่งเลยก็คือเข้าไปได้ยังไงเพราะว่าเป็นที่พักของประธานาธิบดีเนอะซึ่งปกติก็ต้องมีบอดี้การ์ดคุ้มกันอันนี้เขาก็เลยสงสัยว่าหรือบอดี้การ์ดเนี่ยจะเป็นคนสมรู้ร่วมคิดด้วยหรือเปล่า
หนอนบ่อนไส้
แล้วก็รายงานระบุว่าประธานาธิบดีเฮติเนี่ยโดนยิงไป16นัด ก็เสียชีวิตอีกคนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือภรรยา มาร์ตินโมยิสก็
ซึ่งภรรยาท่านก็ถูกส่งไปรักษาตัวที่สหรัฐ
ใช่ถูกส่งไปรักษาที่ฟลอริดาแล้วก็ล่าสุดมีให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีคือภรรยาเขาเล่าว่าเขาได้ยินว่ากลุ่มมือสังหารเนี่ยพูดภาษา อังกฤษ กับสเปน ซึ่งตรงนี้มันสำคัญยังไงเพราะว่าเฮติเนี่ยใช้ภาษา ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเพราะเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสมาก่อน
กับภาษา ใช่กับภาษาเฮติที่เป็นภาษาของเขาเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยบ่งชี้ว่ากลุ่มมือปืนเนี่ยมาจากนอกประเทศ
เป็นพวกแบบมือปืน ทหารรับจ้างว่ะ
ใช่ เขาจับได้แล้วนะล่าสุดส่วนใหญ่เป็นคนโคลอมเบียพี่นา
ฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เป็นคนโคลอมเบียแล้วก็มีคนที่เป็นสัญชาติสหรัฐกับเฮติ3คนอยู่ในนั้นด้วย
แล้วโคลัมเบียมันเกี่ยวอะไร
นั่นน่ะสิอันนี้คือปริศนา
คืออันนี้มันไม่ใช่แบบว่าสังหารแบบว่า Mister A Mister B นี่มันคือผู้นำประเทศอะ
ใช่
อยู่ๆก็มี กลุ่มแก๊ง ซึ่งดูเหมือนเป็นต่างชาติอะ บุกเข้าไป ท่านประธานาธิบดีถึงบ้านอะ
บุกเข้ามาในประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมี ข้อมูลเพิ่มว่าเขาจับกลุ่มคนที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นตัวการสำคัญ
อืม
เป็นคนเชื่อมโยงระหว่างคนสั่งการกับมือปืน
อืม
เขาคิดว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นคีย์สำคัญก็คือคนนี้เป็นคนเฮติไปอยู่ที่ฟลอริดา
อืม
มีอาชีพเป็นหมอ แล้วก็ตำรวจเผยว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยบินกลับมาเฮติเมื่อเดือนมิถุนาด้วยเครื่องบินเจ็ต
อืม
แล้วหลังจากเหตุสังหารหนึ่งในมือปืนเนี่ยโทรศัพท์หาคนคนนี้
อืม
ตำรวจเขาก็เลยคิดว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นคน สั่งการหรือว่าใกล้ชิดกับคนสั่งการหรือเปล่า
แล้วเหตุจูงใจมันจะมีจากอะไรได้บ้าง
เหตุจูงใจตอนนี้เท่าที่เขาพบก็คือว่า เจ้าตัวหมอที่มาจากฟลอริดาที่หนูเล่าไปพี่นา ตำรวจเขาไปพบว่าตอนปี 2011 เนี่ย หมอคนเนี้ยเคยอัดคลิปวิดีโอลง YouTube วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเฮติว่าแบบเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันทำให้ผู้คนยากจน แล้วเพื่อนของคนนี้ก็เคยเปิดเผยว่าเขาเนี่ยอยากที่จะลงสมัครประธานาธิบดีเฮติ
อ่า
ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าเหตุจูงใจเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
อ่า
ความคืบหน้าของคดีลอบสังหารโชเวเนลโมอิสประธานาธิบดีเฮติ เมื่อกี้เราพูดถึงปี 2011 ที่นายแพทย์ซานนอนเนี่ยออกมาวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเฮติว่าเต็มไปด้วยการคอร์รัปชันและสร้างความยากจนให้กับประชาชน ล่าสุดวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแรงจูงใจของชายคนนี้ เขาไปถามศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ในฟลอริดาท่านหนึ่งที่เคยเจอกับซานอนตัวเป็นๆแล้วก็เคยมีส่วนร่วมในการประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom เนื้อหาของการประชุมเนี่ยเป็นการพูดถึงการเมืองเฮติ ในคีย์สำคัญว่าจะพัฒนาประเทศหรือพัฒนาการเมืองให้มีเสถียรภาพยังไง ในกรณีที่ว่าหากโมอิสไม่อยู่แล้ว หรือหากโมอิสลงจากตำแหน่ง แน่นอนว่าไม่มีการพูดถึงรัฐประหารหรือแผนลอบสังหารประธานาธิบดีเลย แต่กลุ่มประชุมออนไลน์นี้ตำรวจเฮติยังไม่สามารถตัดออกจากสมมติฐานแรงจูงใจทางการเมืองได้ อีกหนึ่งแรงจูงใจมาจากภาพถ่ายจากโดมินิกันครับ สมาชิกในภาพถ่ายมี 3 คนสำคัญ 1 คือซานอนนายแพทย์ชาวฟลอริดา 2 คือสมาชิกกลุ่มติดอาวุธที่ถูกจับกุมไปแล้ว และ 3 คือสวชาวเฮติ สวคนนี้มีชื่อว่าจอห์นโจเอลโจเซฟ เป็นสวที่มักวิจารณ์การทำงานของโมอิสบ่อยครั้ง และตำรวจคิดว่าคนคนนี้น่าจะมีส่วนร่วมในการจัดหาอาวุธ ปัจจุบันคนคนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีและตำรวจเฮติก็ออกหมายจับแล้ว นอกจากสวเฮติที่มาวิจารณ์การทำงานของประธานาธิบดี ล่าสุดตำรวจเฮติจับกุมคนอีกคนหนึ่งเพิ่ม คนนั้นคือดิมิทรีเฮราดเป็นหัวหน้าบอดี้การ์ดของประธานาธิบดีเอง คาดกันว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องครับ เพราะว่าขบวนรถของมือสังหารเนี่ยเข้าไปในบ้านพักประธานาธิบดีได้อย่างง่ายดาย และผลจากการลอบสังหารปรากฏว่าไม่มีบอดี้การ์ดคนใดได้รับบาดเจ็บเลย ซึ่งการจับกุมคนคนนี้อาจจะไขคำตอบได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นั่นทำให้ขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยจำนวนผู้ต้องสงสัยเพิ่มจาก 26 เป็น 29 ราย ล่าสุด FBI ลงพื้นที่สอบสวนช่วยกับตำรวจเฮติแล้วไปดูจุดเกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็พยายามเก็บหลักฐานทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ทีนี้เนี่ยนอกจากเฮติแล้วเนี่ยตอนเนี้ยทุกสายตากำลังมองไปที่โคลอมเบียด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ของมือปืนที่ถูกจับกุมเนี่ยเป็นคนโคลอมเบีย ซึ่งโคลอมเบียเองก็มีส่วนช่วยในการสืบสวนด้วย ถ้าย้อนไปต้นสัปดาห์ตำรวจโคลอมเบียออกมารายงานว่าหัวหน้าบอดี้การ์ดที่เพิ่งถูกจับกุมเนี่ยมีประวัติการเข้าออกโคลอมเบียบ่อยครั้ง ก่อนเกิดเหตุลอบสังหาร และล่าสุดประธานาธิบดีโคลอมเบียออกมาระบุเองว่า จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ของคนที่ถูกจับกุมเนี่ยน่าจะโดนหลอกด้วยซ้ำเพราะว่าแผนการจริงๆเนี่ยไม่ใช่การสังหารประธานาธิบดี แต่เป็นการเข้าไปเพื่อช่วยเหลือ หรือว่าช่วยกันคุ้มครองประธานาธิบดี แต่ในกลุ่มของทหารรับจ้างเนี่ยมีกลุ่มเล็กๆ ย่อยอยู่ที่รู้ดีว่าแผนการจริงๆ คือการลอบสังหาร นั่นหมายความว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถูกจับนั้นอาจจะเป็นแพะรับบาป รายงานนี้สอดคล้องกับสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์ที่ลงพื้นที่พูดคุยกับครอบครัวของสมาชิกที่ถูกวิสามัญไปเมื่อต้นสัปดาห์ เขาเล่าว่าเขาเชื่อครับว่าพ่อของตนเองที่ไปเป็นทหารรับจ้างเนี่ยไม่มีทางที่จะไปสังหารประธานาธิบดี เพราะว่าพ่อเนี่ยบอกเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานที่เขารับมาเนี่ยคือการไปคุ้มครองคนสำคัญในเฮติ ตอนนี้ข้อมูลยังคงมีออกมาเรื่อยๆ แต่คำถามสำคัญก็คือใครเป็นคนสั่งการฆ่าประธานาธิบดีคำถามนี้ยังเป็นปริศนาลองมาดูมูลเหตุกันบ้างพี่นา ว่าทำไมประธานาธิบดีถึงถูกสังหาร คือถ้าย้อนไปก่อนหน้าเนี่ยตอนเดือนกุมภาพันธ์ปีเนี้ย เคยมีข่าวรอบหนึ่งแล้วนะว่าแกเนี่ยเกือบจะถูกลอบสังหารแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตำรวจเฮติเนี่ยสกัดแผนได้ก่อนจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ก่อนเจ้าตัวยังออกมาขอบคุณเลยว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกัน เป็นหูเป็นตาปฏิบัติแล้วก็ข้ามมาล่าสุดก็เรียบร้อยตัวแกเนี่ยมีประท้วง เรื่อยมานะคนเฮติออกมาประท้วง
คือคนก็ไม่ค่อยเอานะประธานาธิบดีคนนี้เคยออกมาประท้วงขับไล่กัน
ใช่ แล้วฝ่ายค้านก็โจมตีแกเยอะเพราะว่า แกมีคือจริงๆอ่ะถ้าตามวาระจริงๆนะแกจะต้องหมดสมัยตอนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ว่าเจ้าตัวอ้างว่ากว่าเขาจะได้ดำรงตำแหน่งอ่ะคือปี 2017 เขาก็เลยมองว่าเขาต้องอยู่ถึงปีหน้าสิ 2022 แต่ว่าฝ่ายค้านก็อ้างว่าถ้านับจากที่ประธานาธิบดีคนก่อนอยู่เนี่ย คือปี 2015 เนี่ยมันต้องหมดแล้ว ก็เลยมีความขัดแย้งกับฝ่ายค้านด้วย
คู่แข่งทางการเมือง ก็วุ่นวายไม่จบสิ้นอ่ะคือเฮติอยู่ที่ไหน เฮติเนี่ย ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนผิวดำเพราะฉะนั้นคนก็จะนึกถึงว่าเฮติเนี่ยอยู่แอฟริกาหรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่
เฮติอยู่ที่ไหนเฮติอยู่ที่
แคริบเบียน
แคริบเบียนคือ
เวลาเรามองแผนที่สหรัฐเนอะเราจะเห็นฟลอริดาทางใต้ฟลอริดาเนี่ยเขาจะเป็นอ่าวแคริบเบียนอยู่ตรงนั้นเป็นหมู่เกาะ
คือทะเลแคริบเบียนเนี่ยสวยมาก ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเคยเห็น <laughs> เฮติเนี่ยเป็น ประเทศที่คนไทยได้ยิน เยอะเมื่อ 11 ปีที่แล้วปี 2010 เพราะว่าเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ แล้วก็คนเสียชีวิต ทีเดียวนะ 200,000 คนตอนนั้นพี่ทำงานอยู่ช่อง 3 จำได้ว่าตื่นมาเนี่ยเปิด CNN แล้วแบบเห็นภาพตอนนั้น CNN ลงไปรายงาน เพราะว่ามันไม่ไกลจากสหรัฐสักเท่าไหร่แล้วก็เนื่องจากเฮติกับสหรัฐเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ใน หลายแง่มุมเพราะฉะนั้นสหรัฐสื่อสหรัฐให้ความสนใจนอกเหนือจากเป็นเรื่องของการสูญเสียชีวิตมนุษย์ที่เยอะมากแล้วเนี่ย มันมี connection กันสื่อสหรัฐก็ ทุ่มไปทำข่าวเราก็นั่งดูแบบเราก็นั่งร้องไห้แล้วจำได้ตอนนั้นเนี่ยในอเมริกามีการจัดคอนเสิร์ตระดมทุนนักร้องดังๆมากันแล้วก็แบบเราก็เปิดทั้งวันแล้วก็ตอนนั้นพี่อยู่ช่อง 3พี่ยุทธสรยุทธเนี่ย ปกติพี่ยุทธก็จะ ไม่ค่อยรายงานข่าวต่างประเทศเท่าไหร่แต่ว่าคราวนั้นพี่ยุทธรายงานเรื่องเฮติรายงานทุกวัน ให้ความสำคัญมากจนกระทั่งคนเนี่ยพอเห็นภาพปั๊บเนี่ยเราก็คุยกันว่าเราควรจะเปิดรับบริจาคดีไหมตอนนั้นประเทศไทยก็ แบบสงบสุข คือเหมือนกับเราไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายตอนนั้นน่ะแล้วคนไทยก็ชอบช่วยเหลือคนเนาะ ก็เปิดรับบริจาค ก็ได้เงินมาพี่จำไม่ได้100 กว่าล้านมั้งเราก็คุยกันได้เงินเสร็จเราไปทำยังไงดีก็ตัดสินใจบริจาคผ่านองค์การอาหารโลก โครงการอาหารโลกหรือว่าWorld Food Program แล้วก็พี่ยุทธก็บอกว่าน่ะไปทำข่าวที่เฮติบินไปเลย
ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยไหมที่พี่นาไปเฮติ
เป็นครั้งแรกที่ไปเฮติเพราะว่าแบบ คือพี่อยากไปคิวบามาก แล้วเฮติก็อยู่ไม่ไกลจากคิวบาแต่คิวบาเนี่ยก็อยู่ใน list ที่ยัง ที่อยากไปแต่ไม่ได้ไปสักที แล้วก็พอมีโอกาสไปเฮติเนี่ย ก็เลยได้ไปเห็นทะเลแคริบเบียนเป็นครั้งแรกที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าเฮติอยู่ที่แคริบเบียน <laughs> แล้วเวลาไปเนี่ยก็คือก็ต้องไป อเมริกาก่อน คือเวลาแต่ก่อนถ้าเกิดไม่มีหายนะไม่มีภัยพิบัติอะไรเนี่ยเราไปฟลอริดาได้แล้วก็บินจากฟลอริดาไปเฮติ มันก็ จะไม่ไกลกันมากนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากเฮติเนี่ย เสียหายหนักมากสนามบินใช้ไม่ได้เราก็เลยต้องบินไปนิวยอร์ก จากนิวยอร์กต้องบินมาสาธารณรัฐโดมินิกัน
เป็นอยู่ข้างๆเฮติ
อยู่ห่างติดแต่ต่างกันเรากับฟ้ากับดินคือลงไปที่โดมินิกันรีพับลิกนะแล้วก็ ขับรถตามชายเหมือนฟลอริดาเขาเป็นอาณานิคมของสเปนมาก่อนนะก็ มีเสน่ห์เนาะแล้วก็มีแบบว่าวัฒนธรรมซิก้าอะไรเงี้ยประชาชนก็แบบว่า open air นั่งดื่มนั่งคุยกันแต่ประเทศข้างๆเนี่ยคือแบบหลุมดำ นั่นคือเฮติแต่บอกว่าเป็นประเทศที่มีวิบากกรรมก็ ไม่น่าจะผิดเนาะ
เยอะนะไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะวิบากกรรมทางการเมือง
มีรัฐประหารกี่ครั้ง
26 ครั้งพี่นะ <laughs> เขามีรัฐประหารกันตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีประชาธิปไตยอ่ะคือก่อน2475เขาก็มีรัฐประหารกันแล้วอะ
20
มีคนถามเข้ามาพอดีพี่นาว่า
ว่า
ทำไมการเมืองของเขาถึงไร้เสถียรภาพขนาดนี้ล่ะคะ
ดูจากข้อมูลและที่ไปเห็นกับตามาเนี่ยนะ พี่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิด จาก หนึ่งปัญหาทางการเมืองสองปัญหาความยากจนของประชาชน พอสองอันนี้มาบวกรวมกันคือในประเทศที่ประชาชนอยู่ภายใต้เส้นความยากจนเยอะๆอย่างนี้เนี่ยแล้วการเมืองมันไม่ดีเนี่ยมันก็ฉุดกระชากลากถูกันลงไป แล้วอีกอย่างเนี่ยหลังจากเฮติได้ประกาศเอกราชเนี่ยก็มีการแทรกแซง จากชาติตะวันตกอยู่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นสหรัฐซึ่งเคยได้ประโยชน์จากการให้เฮติเนี่ยเป็นฐานการผลิตน้ำตาล เมื่อปี 1915 เนี่ยก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสหรัฐบุกเฮติ เพราะว่ามันมีความขัดแย้งระหว่างคนผิวดำกับคนผิวขาว สหรัฐ เข้าไปในเฮติเยอะเหมือนกันแต่คนไม่ค่อยรู้ส่วนใหญ่จะรู้เรื่องคิวบา เพราะว่าคิวบามีฟิเดลคาสโตรมีลัทธิคอมมิวนิสต์แต่เฮติเนี่ยมันเหมือนอยู่หลืบๆอ่ะ
อืม
เป็นประเทศที่แบบว่าที่ส่วนใหญ่ประชากร เป็นทาสที่ขนมาจากแอฟริกาเพราะฉะนั้น มันก็จะไม่ค่อยอยู่ในเรดาร์เท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย สหรัฐเนี่ยเข้าไปบุกเฮติแล้วก็เข้าไปควบคุม ในเรื่องของทรัพย์สินและการลงทุนของเฮติควบคุมตั้งแต่ปี 1915 จนถึง 1934 ถึงถอนทหารจากเฮติแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเฮติก็เริ่มมีการเลือกตั้ง เป็นของตัวเองนะคะแต่ว่า อย่างที่บอกเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ย พอ มันเกิดในประเทศที่โครงสร้าง อ่อนแอประชาชนอาจจะยากจนแล้วก็ไม่ได้เข้าถึงการศึกษาเนี่ยผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมเป็นเผด็จการ นะ มีดังๆหลายคนอย่างเช่นฟรองซัวปาปาด็อก
นามสกุลเก๋มาก
แนวฝรั่งเศสปาปาด็อกนี่ดังนะ คือกลายเป็นหนึ่งในเผด็จการของโลกอะ
อ๋อ
ถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งนะคะแล้วก็หลังจากเสียชีวิตหลังจากปาปาด็อกเสียชีวิต 1971 ลูกชายขึ้นมาแทนตอนนั้นลูกชายน่าจะอายุ 19 ปีเองนะ
อืม
เบบี้ด็อก
โอ้
คือนี้มันเป็นเหมือนกับการปกครองมัน พอมันมีไอ้ส่วนผสมของหลายอย่างเนี่ยมันก็เลยไม่เอื้อให้เกิดสังคมที่มันแบบแข็งแรงอ่ะ
แล้วก็ขนาดว่ามีผู้นำเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ยังมีกลุ่มบางกลุ่มที่พยายามแย่งชิงอำนาจกันตลอดเวลา
ใช่ใช่ คือพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้พวกกลุ่มแก๊งเนี่ยเข้ามาพวกยาเสพติดพวกแก๊งเรียกค่าไถ่ UN เนี่ยมีทหารรักษาสันติภาพที่นั่นด้วยนะ มันคือเหมือนกับรัฐที่มัน มีช่องว่างช่องโหว่เยอะเหมือนในแอฟริกาหลายๆรัฐอะคล้ายๆกันเลยคือ มันเป็นประเทศที่อยู่ในแคริบเบียนก็จริงนะแต่ว่าบรรยากาศมันอยู่ในแอฟริกา
เออจริงจริง
จริงๆมันคล้ายกันมากมันเป็นวัฒนธรรมการเมืองที่คล้ายๆกับในแอฟริกานะคะ แล้วก็ มันมีผู้นำคนหนึ่งที่พี่นาจำได้ดีก็คือ ชองแบร์ทรองอาริสติดจะอยู่ในช่วงที่พี่นาเรียนหนังสืออยู่คือประมาณปี 1991 ตอนนั้นได้ยินข่าวบ่อยเพราะว่า เป็นผู้นำที่โดยเปรียบเทียบเนี่ยเป็นผู้นำที่ค่อนข้างคลีนที่สุดของเฮติในช่วงนั้นนะคะแล้วก็เลือกตั้งอย่างถล่มทลายแล้วเขาว่ากันว่าในช่วงนั้นเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และโปร่งใสที่สุดตั้งแต่มีการเลือกตั้งนับตั้งแต่ได้เอกราชมา 1991 ประเทศไทยก็
2534
มีรสช.รัฐประหาร
อืม
แต่ว่าพัฒนาการมันก็ถอยหลังอีกนะคะเพราะว่าปรากฏว่าอริสติดโดนยึดอำนาจจ้ะกองทัพยึดอำนาจประธานาธิบดีอริสติดตอน 1991 อยู่ได้ปีเดียวเองอะ
อืมแล้วก็โดนกองทัพรัฐประหาร
เลียนแบบแถวนี้ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครั้งแรกนะของกองทัพเฮติที่ยึดอำนาจประธานาธิบดี
ทำกี่ครั้ง
คือถ้ารวมทั้งหมดมัน26ครั้งแต่มันก็มีเรื่อยมาเรื่อยๆเอาแค่ ในศตวรรษแรกที่เขาตั้งประเทศอะพี่นาก็คือมี10ครั้งแล้วอะ
10 ครั้ง
ที่มีการยึดอำนาจผู้นำแบบเนี้ย
นี่มันคือ pattern ของการเมืองที่เกิดขึ้นในแอฟริกาปรากฏว่าหลังจากประธานาธิบดีอริสติดถูกทหารยึดอำนาจเนี่ย สหรัฐส่ง ทหารเข้าเฮติ 20,000 กว่านาย เพื่อมาช่วยปกป้อง ประชาธิปไตยแล้วก็ประชาชน
อืมซึ่งจริงสหรัฐก็อาศัยช่องโหว่เหมือนกันเนาะพอประเทศมันมีความวุ่นวาย
ใช่ใช่
ไร้เสถียรภาพเขาก็ต่างชาติก็เข้ามาได้
ใช่ ใช่แต่ก็ถือเป็นประเทศซึ่งเคย เรียกว่าเป็นฐานในการแบบ ลงทุนในแง่ของแรงงานแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์อย่างพวกน้ำตาลพวกอะไรเพราะนั้นสหรัฐก็ยังในแง่หนึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการคลี่คลาย สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศซึ่งเคยมีความผูกพันกันหรือเปล่านะคะก็ไม่มีใครรู้นะคะ แล้วก็ตอนนั้นอริสติดก็ต้องเดินทางออกจากเฮติคืออริสติดเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ เขาถึงบอกว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่แบบเขาคาดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนผ่าน
อืม
แล้วทำให้เฮติเนี่ยก้าวเข้าสู่ เรียกว่าความมีเสรีภาพแต่ก็โดนกองทัพรัฐประหารสหรัฐก็เลยเข้ามาแทรกแซงอริสติดเดินทางออกนอกประเทศแล้วก็ กองกำลัง รักษาสันติภาพของ UN เข้ามาด้วยตอนนั้น
อืม
คือ มันก็มีเขาเรียกว่ามีความปั่นป่วนมี chaotic อยู่ในช่วงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการเข้ามาของกองกำลังรักษาสันติภาพแปลว่าอะไรแปลว่าประเทศมันแตกเป็นฝักเป็นฝ่ายเยอะมาก มันมีกองกำลังมันมีเรื่องยาเสพติดอย่างที่บอกเขาไม่ไกลจากแหล่งยาเสพติดเท่าไหร่
อืม
ในอเมริกาใต้ พอมาเจอปี 2010 เจอแผ่นดินไหว 200,000 คนนะในปอร์โตแปงที่เสียชีวิตอะ ตอนพี่ไปนะลิตเติ้ลแบบ นอนไม่ได้อะมีแต่กลิ่นศพ
อืม
คือพอไปถึงปอร์โตแปงนะ ขับรถเข้าไปในเมืองนะ มองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่บ้านตึกราบหมดเลยแล้วคน คือ ในปอร์โตแปงเมืองหลวงเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบเนิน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 ขึ้นไป แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยยากจน แล้วเวลาสร้างบ้านเนี่ยมันไม่ได้มีโครงสร้างที่แข็งแรง
มันถล่มได้ง่ายใช่ไหมพี่นะ
มันถล่มง่ายมากแล้วก็อยู่บนไอ้ที่ลิตเติ้ลบอกรอยเลื่อนของเปลือกโลก
อืม
พี่ไปสัมภาษณ์คนนะเขาบอกว่า พอแผ่นดินไหวปั๊บเนี่ยไฟดับหมดทั้งเมืองหลวงเลย แล้วก็มีแต่เสียงกรีดร้องพี่ยังจำได้เลยสัมภาษณ์นั้นนะเสียงกรีดร้องของคนน่ะที่อยู่ในเมืองอ่ะ แล้วไฟดับหมดอ่ะ
โอ้
แล้ว 200,000 คนอ่ะเสียชีวิต อันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เฮติเนี่ยต้องถูกดรักเข้าไปเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
ความยากจน
อีกอันหนึ่งก็คือเฮติเนี่ยโดนเฮอริเคนบ่อย เพราะว่าด้วยตำแหน่งที่ตั้งเนี่ย
มันอยู่ตำแหน่ง
มันเป็นด่านหน้าที่พายุมันจะเข้ามาทางฟลอริดาพี่นาก็จะเจอกับเฮติเจอคิวบา อันเนี้ยก็ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้ว่าทำไมความยากจนเนี่ยถึงไม่สิ้นสุด
ใช่ ทีนี้ความยากจนมันก็มาพร้อมๆกับ ความอ่อนแอของคือคนเนี่ยพอท้องไม่อิ่มอ่ะ เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดรัฐบาล ไม่ได้มาแบบเพื่อที่จะดูแลประชาชนอะ แต่มาแล้วมีกลุ่มมีแก๊งมา อะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้คนมันยิ่งถูกทิ้งลงไปอะ
เดี๋ยวจะให้ดูล่าสุดว่าพอเกิดเหตุลอบสังหารเนี่ยปรากฏว่าคนเฮติจำนวนมากเลยพี่นา ไปรวมตัวกันหน้าสถานทูตสหรัฐขอลี้ภัย
ใช่
เขาเนี่ยพยายามจะออกนอกประเทศกันนะคือชายแดนเนี่ยโดนปิดเลยนะเพราะว่าประเทศข้างๆอ่ะที่พี่นาเล่าว่าโดมินิกันเนี่ยเขาก็ปิดชายแดนกลัวคนข้ามมา
โดมินิกันรีพับลิก
Mwen menm depi avan yè m pa ka fèmen je m pa ka dòmi, m oblije kite lakay mwen se anbasad la m vin la. Paske m pè. Paske w ap tande de tir, ou pa konn kiyès ki kiyès, ou pa konn ki moun vrèman a nenpòt ki moman. Lakay mwen m kite lakay mwen m pap ka tounen la, m pa konn kòman fanmi m ye.
Non pa m se Rosalva Martin. Donk, sa k pase nan peyi a la, ou pa ka di m si m vin mande azil politik. Si m te ka vole kite l, m t ap kite l. Chèf siprèm peyi an, ki sekirize plis ke tout moun nan peyi a, bon gad sa k rive, epi mwen pou m ret la. Si m ret la, sou woulib mwen ye wi. Fò m lage m ale monchè, m pa ka rete. Li enpòtan pou m kite peyi a.
คือเราเห็นเลยว่าพอมันมีวิกฤตอะไรขึ้นเนี่ยสังคมวุ่นวายทันทีเลย
ใช่ใช่ เพราะว่าพอผู้นำถูกสังหารแบบนั้นเนี่ย มันเกิดช่องว่างสุญญากาศทางการเมืองแล้วก็ไม่รู้ว่าใครทำแล้วเฮตินี่ก็เป็นประเทศถ้าพูดถึงเรื่องของโรคระบาดเนี่ยก็เจอเหมือนกันนะแล้วก็เป็นประเทศ แบบไม่กี่ประเทศในโลกที่ยังไม่มีการฉีดวัคซีนให้ประชาชนป่ะ
เป็น1 ใน 5ประเทศที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย ที่เหลือก็จะมีบุรุนดี เอริเทรียแทนซาเนียเฮติเกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือยังไม่ฉีดเหรอ
ไม่ฉีดเพราะเขาไม่มีคนติด
อ๋อโอเค นี่ก็จริงๆแล้วมันก็อยู่ไกลเราเหมือนกันนะเฮติอ่ะหมายถึงว่าบางคน อาจจะคิดว่า แบบเรื่องที่เกี่ยวกับเฮติเนี่ยเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีสองอย่างท่านผู้ชมก็คือเราจะได้ยินเฮติเมื่อสัก11ปีที่แล้วที่แม่ลาเล่าให้ฟังอ่ะเชื่อว่าคนไทยช่วงนั้นถ้าดูข่าวเนี่ยจะรู้จักเฮติ ก็คือจากเหตุแผ่นดินไหว อันที่สองเนี่ย เอาเข้าจริงๆปัญหาที่เกิดในเฮติเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดได้ในหลายประเทศเหมือนกันคือมันจะมี สิ่งที่เป็นความเหมือนกันก็คือที่ไหนที่ มันไม่มีเสถียรภาพทางการเมือง แล้วก็ประชาชนยากจนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลงเอย ด้วยเรื่องที่แบบหาคำอธิบายลำบากอะอย่างเช่นผู้นำประเทศถูกมือปืนแก๊งหนึ่งเข้าไปยิงในบ้านได้ยังไง
แถมเป็นมือปืนต่างชาติด้วยนะ เข้ามาได้ยังไงก่อน
ซึ่งเรื่องนี้ก็พยายามหาคำอธิบายกันแต่ว่า พี่ก็หาไม่ได้ลิตเติ้ลแต่ว่าสรุปก็คือว่าประเทศไหนที่มันมีเขาเรียกว่าหลุมดำเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดไอ้เรื่องแบบนี้ขึ้น
รอติดตามว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนสั่งฆ่าประธานาธิบดีเฮติ
ได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ